สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านทางเพจร้านวิโรจน์พรหมบัญชรนะครับวันนี้ผมแชมป์พรหมบัญชร มีพระเครื่องหลวงพ่อพรหมมานำเสนอเทคนิคในการดูเบื้องต้นนะครับแล้วก็จุดจ่ายตังค์ที่ผมได้ใช้ในการซื้อขายเหรียญรุ่นนี้นะครับ วันนี้ที่ผมนำมาก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมเสมาครึ่งองค์นะครับปีการสร้าง 2512 นะครับจำนวนการสร้างประมาณ 3,000 องค์ สร้างเพียงเนื้ออัลปาก้าชุบนิกเกิลเพียงเนื้อเดียวนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเรามาดูหน้าหลังเบื้องต้นกันนะครับ นี่ ด้านหน้า มันก็จะเงาเงานิดนึงนะครับเป็นเนื้ออัลปาก้าชุบนิกเกิลจะมีความเงานิดนึง อันนี้ด้านข้าง อันนี้ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวผมใช้กล้องส่องให้ดูนะครับ ด้านหน้านะครับตัวหนังสือนี่ก็จะต้องตั้งเป็นแท่งอย่างนี้เลยนะครับของเก๊ก็ ยังตื้นๆอยู่ ของแท้ต้องตั้งเป็นแท่งแบบนี้เลยครับถ้าตื้นๆก็ มีโอกาสเก๊สูง อันนี้ด้านหลังนะครับ เหรียญเงาๆนิดนึงต้องขอโทษด้วยนะครับถ่ายยากถ้ามีเงา มีอะไรก็ขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะครับ นี่อันนี้ด้านหลัง ส่วนเรื่องจุดที่ผมใช้ในการจ่ายตังค์นะครับก็ มี เอาทีเด็ดเลยละกันจุดง่ายๆแค่จุดเดียวละกัน คือมีอย่างนี้แล้วแท้เลย เดี๋ยวผมใช้ไม้จิ้มฟันให้นะครับพลิกด้านหลังมาตรงนี้ตรงบ่าเนี่ยครับ นี่ครับมีติ่งๆเนื้อเกินอย่างนี้ครับ สองอันนี้ครับส่วนมากแท้เลยครับถ้ามีติ่งๆอย่างนี้ก็คือแท้เลยส่วนมากจะขึ้นติ่งอย่างนี้นะครับ เนื่องจากว่าตัดแล้วมัน เกินมาเนี่ยครับเนี่ยตัดแล้วมันเกินออกมาก็จะมีติ่ง คือถ้าพี่ๆเจอติ่งแบบนี้แท้เลยสามารถเช่าได้เลยครับเดี๋ยวผมให้ดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับ นี่ อันนี้เป็นติ่งนี่ผมบอกนะครับนี่ชัดๆเลยตรงนี้เลยครับ มีเหมือนกันเลยสองอันนี่ครับ ถ้ามีติ่งอย่างนี้คือพี่ๆก็สามารถเช่าได้เลยครับ นี่ แท้เลยแท้ดูง่ายๆเลย ส่วนเรื่องราคานะครับรุ่นนี้ก็ เบื้องต้นสภาพสวยๆนะก็ 30,000 กว่าบาทสวยจริงๆ 40,000 กว่านะครับพี่ๆท่านใดมีพระเครื่องพระบูชา อยากจะแบ่งออกอยากจะปล่อยให้ผมเช่าก็สามารถติดต่อผมมาได้นะครับทางเบอร์โทร 0864096673 นะครับหรือทางไลน์ที่ผมปักหมุดไว้ข้างล่างนี้นะครับยังไงวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ